สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับ THA internews ครับ หลายคนตั้งคำถามมาก่อนหน้านี้ว่าเรื่องราวที่ดินของคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจคุณแม่ของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั้น มีความคืบหน้าถึงไหนอย่างไร หลังจากที่คุณปารีณาไกรคุปต์สสราชบุรี เขตสามพรรคพลังประชารัฐแจ้งต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบของสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ไปตรวจสอบที่ดินในครอบครองของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ ก็ลงไปตรวจสอบโดยทางด้านกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เข้าตรวจสอบที่ดินของคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ มาแล้ว สองครั้งสองครา ที่ดินเนี่ยนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี แล้วล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏว่าคุณชีวภาพชีวธรรมผู้อำนวยการสำนักป้องกันและควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม ก็ได้รับมอบหมายจากคุณวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย นะครับพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็เข้าไปตรวจสอบที่ดินของนางสมพร แม่ของนายธนาธรอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ สรุปออกมาเป็นข้อๆเลยครับคุณผู้ชม ตกลงแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่ สรุปออกมาเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย พบว่า นางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะครับถือครองที่ดินจำนวน สามพันเก้าสิบแปด ไร่กว่าๆทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ นะครับแบ่งเป็นนสสามก ห้าสิบห้าฉบับ ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายทั้งหมดนะฮะ คือเจ้าหน้าที่ออกให้โดยโดยที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกอะ แล้วก็ครอบครองนสสองจำนวนเจ็ดแปลง สามร้อยห้าสิบไร่ มีการซื้อเปลี่ยนมือจากบุคคลอื่นแบบผิดกฎหมายด้วย มีการแสดงเจตนาครอบครองแบบผิดกฎหมายด้วย นอกจากนั้นมีการครอบครองที่ดินมือเปล่าแบบผิดกฎหมายหรือว่าพบทห้าอีกหนึ่งแปลง เนื้อที่เก้าสิบไร่ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ นะครับ ซึ่ง จากการเข้าตรวจสอบล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชม ก็พบอย่างที่บอกเนี่ยนะครับ ที่ดินทั้งหมดอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีและซ้อนทับกับเขตปฏิรูปที่ดินของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเกษตรกรรมที่ประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และไม่มีแผนงานพร้อมงบประมาณที่จะดำเนินงานจึงไม่มีผลการเพิกถอนจากป่าสงวนแห่งชาติและแปลงที่ดินทั้งหมดซ้อนทับในเขตป่า เป็นและเป็นเขตป่าไม้ถาวรด้วยนะฮะ นี่ครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไป พบว่าเป็นนสสามกทั้งห้าสิบห้าฉบับออกโดยไม่มีหลักฐานเดิมเป็นการเดินออกสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คือไม่มีสิทธิ์ที่จะออกแล้วไปออกเจ้าหน้าที่ก็ออกแบบ แบบผิดกฎหมายอ่ะ เขาไปตรวจสอบพยานหลักฐานที่เชื่อได้ว่านางสมพรมีเจตนาครอบครองที่ดินนสสองโดยการซื้อเปลี่ยนมือจากบุคคลบุคคลอื่นแบบผิดกฎหมายด้วย อีกเจ็ดแปลงนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องดำเนินการหลังจากนี้ ก็คือว่า เจ้าหน้าที่จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาต่อนางสมพรและผู้เกี่ยวข้องในข้อหาบุกรุกยึดถือครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ และแจ้งความดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องในการออกเอกสารสิทธิ์นสสามก ห้าสิบห้า แปลง แล้วก็เสนอกรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ของนางสมพร ซึ่งเป็นนสสามกอีกประมาณ สองพัน ไร่ นะครับ ซึ่งก็จะดำเนินการ กล่าวทุกข์ร้องโทษเนี่ยนะครับ ให้แล้วเสร็จ นะครับ ภายในวันนี้ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับนี่เป็นความคืบหน้าการครอบครองที่ดินของนางสมพรจึงรุ่ง